อันนี้ก็เป็นอุโบสถ วัดพระธาตุกูหลิม ประเทศ มาเลเซีย รัฐเคดา อุโบสถหลังนี้ก็ สร้าง ได้ <coughs> อย่างสวยสดงดงาม แต่ก็ยังสร้าง ยังไม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ได้สร้างไว้จำนวนหลายเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็สร้างสองชั้น ชั้นล่างก็สามารถประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ และชั้นบนก็เป็นที่ประดิษฐานพระประธาน ในพระอุโบสถแห่งนี้ ของ วัดพระธาตุกูหลิม ด้านข้างก็มี หลวงพ่อโต พรหมรังสีตั้งเด่นสง่านอยู่ข้างๆอุโบสถ แล้วก็ด้าน ใกล้กันก็เป็น พระธาตุเจดีย์นครพนมได้ สร้างประดิษฐานไว้ณ วัดพระธาตุกูหลิม รัฐเคดาประเทศมาเลเซีย อันนี้ก็คืออุโบสถสองชั้นของ วัดพระธาตุกูหลิมประเทศ มาเลเซีย ซึ่ง ด้านใน อุโบสถก็ ยังไม่เสร็จ แต่ว่าก็ ด้านขวาผนังจิตรกรรมขวาผนังเนี่ยสวยงามมาก นะเพราะว่าสร้างด้วย เป็นพระสมเด็จ นะรูปใหญ่ๆ ประดิษฐานไว้รอบๆ ข้างฝาผนังของบริเวณอุโบสถ ณสถานที่แห่งนี้ก็มีพระนอน องค์ใหญ่ พระนอนองค์ใหญ่ก็สร้างแบบ กับ พม่าสร้างเรียกว่าเป็นศิลปกรรมของพม่าเพราะว่าณวัด พระธาตุกูหลิมแห่งนี้ ก็มีชาวพุทธพม่ามาร่วม ช่วยกันสร้างณวัด พระธาตุกูหลิมแห่งนี้ก็เลยเป็นศิลปะแบบพม่าเป็นพระนอนสวยงามมาก อันนี้ก็เป็น หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดก็ รูป เคารพสักการะบูชา ให้ชาวพุทธที่ได้ไปได้มาได้กราบไหว้ สักการะบูชาอัน ที่เราได้เห็นอยู่ซึ่ง หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยก็ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของ คนทั่วไป ที่ท่านมี ความเมตตา ต่อบุคคลทั้งหลาย อันนี้ก็เป็น <coughs> รูปสักการะบูชา แล้วก็เป็นรูปปั้นของ ท่าน ได้ สร้างไว้ณสถานที่แห่งนี้ แล้วก็มี <coughs> รูปสักการะบูชาให้มีหลากหลาย อันนี้ก็เป็นรถตู้ของวัดนะ <coughs> เป็นรถตู้ของวัดที่ สามารถจะ นำพระภิกษุหรือว่า ผู้สืบทอดศาสนาได้ เผยแผ่ศาสนาเพื่อความสะดวกสบาย อันนี้ก็เป็นกุฏิของพระสงฆ์ อันนี้ก็เป็นอุโบสถ <coughs> หลังสองชั้น สวยงาม พระธาตุเจดีย์นครพนม หลวงพ่อโตอำเภอมรังสี แล้วก็มี <coughs> พระแม่ธรณีบีบมวยผม อย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นท่านพระสมุห์เขียมท่านเจ้าอาวาสในองค์ปัจจุบันก็ได้ต้อนรับทักทายปราศัยในวันนี้ได้เป็นอย่างดี ในยามเช้าของวันนี้ <coughs> นี่ก็เป็นรูปปั้นซึ่ง ประดิษฐานอยู่ ภายในบริเวณ ของวัดแห่งนี้ ซึ่ง <coughs> อยู่ใน เมืองกูลิม รัฐ เคดาประเทศ มาเลเซีย อันนี้ก็เป็นป้าย ของวัด <coughs> เป็นป้ายของวัด ซึ่ง สร้างแบบไทยๆป้ายของวัดก็ สร้างแบบไทยๆซึ่ง <coughs> วัดกูลิมแห่งนี้ก็เป็นที่รู้จักของ คน จีนไทย พุทธในประเทศมาเลเซียก็ได้มาช่วยกันทำนุบำรุง พระพุทธศาสนา และก็มีพระสงฆ์ท่านมาอยู่จำพรรษา และก็ช่วยกันเผยแผ่พระศาสนาใน <coughs> เมืองกูลิมรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย ให้ ยืนยงคงมั่นถาวร สืบต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็น <coughs> ว่านี่เป็นศิลปะ แบบไทยๆศิลปะแบบไทยๆ เพื่อ <coughs> ดำรงไว้ซึ่ง พระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนาต้องอาศัย ชาวพุทธไทยและก็ญาติโยมคนไทยที่ ได้มาช่วยเหลือปรับปรุงดูแล ให้พระศาสนานี้ดำรงคงมั่นถาวรต่อไป วัดพระธาตุกูหลิมเมือง กูหลิมรัฐเคดาประเทศมาเลเซียก็ชื่อจริงๆว่าวัดพระธาตุปุญญสุนทราราม เมืองกูหลิมรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย นี่ก็คือท่าน เจ้าอาวาส ท่านพระสมุห์ เขียม ที่เป็นเจ้าวาดอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จนถึงปัจจุบัน ก็เป็นประตูของวัด เพราะดังนี้จะมาจะเข้าจะออกก็คือต้องมี ประตูเปิดปิด 24 ชั่วโมง หากใครจะเข้าก็ต้องเปิด มาเปิดมาปิดอันนี้ก็คือภายในบริเวณกุฏิที่พักของสงฆ์